ที่หอประชุมโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้จัดพิธีไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2568 เพื่อให้นักเรียนทุกระดับชั้นได้ร่วมกันแสดงความเคารพและระลึกถึงพระคุณครู ผู้เป็นผู้ให้ความรู้และคุณธรรม ภายในพิธีได้รับเกียรติจากดร.บัณฑิต ครุฑางคะ ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนในเครือกุลดิศวิทยานุสรณ์เป็นประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ประกอบพิธีเจิมหนังสือเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ชนะการประกวดวาดภาพ และผู้ชนะการประกวดพานไหว้ครู มีมิสวรรณวิมล ครุฑางคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์ นางสาวกุลนิษฐ์ ครุฑางคะ ผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์หนองไผ่ ดร.กษิดิศ ครุฑางคะ ผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์วิเชียรบุรี ตลอดจนคณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนทุกระดับชั้นเข้าร่วมพิธี โดยมีตัวแทนนักเรียนกล่าวบทบูชาครู ก่อนตัวแทนคณะครูและนักเรียนจะนำพานไหว้ครูและพวงมาลัย มอบให้กับดร.บัณฑิต ครุฑางคะ และมิสวรรณวิมล ครุฑางคะ ซึ่งได้รับการยกย่องในฐานะครูของครูของสถานศึกษาแห่งนี้ นอกจากนี้ศิษย์เก่าที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว ต่างกลับมาร่วมพิธีในครั้งนี้ แสดงถึงสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างครูกับศิษย์ ที่น่าสนใจเป็นพิเศษในปีนี้ คณะผู้บริหารโรงเรียนมีแนวคิดริเริ่มนำอุปกรณ์เครื่องเขียน เช่น ปากกา ดินสอ ยางลบ กรรไกร ไม้บรรทัด มาจัดตกแต่งพานไหว้ครู แทนการใช้ดอกไม้สด หรือสิ่งของที่ใช้ครั้งเดียวแล้วหมดไป เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้หลังจากเสร็จสิ้นพิธี ถือเป็นแนวทางที่สะท้อนการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า และสร้างจิตสำนึกในเรื่องความพอเพียงให้กับเยาวชน
ค่ะแน่นอนว่ากิจกรรมไหว้ครูเนี่ย จุดประสงค์เนี่ยก็คือเพื่อรำลึกถึงพระคุณครูอะนะคะแต่ว่า โครงการของเราเนี่ยที่โรงเรียนเนี่ยที่เราทำกันเนี่ยนอกเหนือจากการรำลึกถึงพระคุณครูแล้วเนี่ยเราก็มีการสอนให้นักเรียนรู้จักการทำงานร่วมกันนะคะเรามีการให้เด็กๆเนี่ยมาประดิษฐ์พานกิจกรรมประดิษฐ์พานของเราเนี่ยก็คือให้นักเรียนทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะโดยการที่เด็กทุกคนแต่ละห้องเนี่ยจะจัดพานร่วมกันนะคะรวมถึงคุณครูด้วยแต่ละคนก็จะมีการให้ไอเดียว่าต้องการ พานของเราเนี่ยไปในทิศทางไหนและรู้จักการวางแผนนะคะการทำงานร่วมกันเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่การวางแผนเลยว่า จะต้องนำอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะคะแล้วเราจะประกอบอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้เป็นพานของเราได้อย่างไรด้วยธีมอะไรด้วยไอเดียแบบไหนต้องผ่านการทำงานร่วมกันนะคะทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้เนี่ยเราก็ มีธีมเรื่องของการใช้อุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่อยากให้ วัสดุอุปกรณ์ที่เอามาตกแต่งพานเนี่ยมันพอเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปไหนนะคะ สุดท้ายบางทีก็ต้องทิ้งไป แต่ว่าถ้าเป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนเนี่ย เมื่อเด็กๆจัดพานเรียบร้อยแล้วร่วมกันจัดแล้ว แล้วก็นำไปไหว้คุณครูแล้วเนี่ยเราก็จะรื้อพานออกมา ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นดินสอปากกาไม้บรรทัดลิควิดยางลบ แล้วก็คืนกลับไปสู่ห้องของตนเองนะคะ เอาไว้ใช้เวลาที่ใครขาดเครื่องเขียนเนี่ยก็นำไปใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหว้เสร็จแล้วเราสามารถเอาอุปกรณ์ไปใช้ประโยชน์ได้อีก เด็กๆก็รู้จัก การ reuse ของไม่ใช่ว่า ทำเพื่อความสวยงามอย่างเดียว สวยแล้วแล้วอย่างไรต่อนะคะ สวยแล้วต้องมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้ด้วย
เอาใจใส่และให้ความรักกับพวกหนู พวกหนูจะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนและเชื่อฟังคุณครูนะคะ ขอให้คุณครูมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ Dear wonderful teacher, we are very happy to join ไหว้ครู today. Thank you, teacher, for teaching us and giving us love. We will be good children and listen to our teacher. We wish our teacher happiness and good health. Thank you.
ดิฉัน เด็กหญิงกฤษณา สิงหาคม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 2 รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนนักเรียน กล่าวสุนทรพจน์ เนื่องในวันไหว้ครูในวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่มีความหมายและมีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อพวกเราทุกคน ครูคือผู้ที่เปรียบเสมือนแสงสว่าง นำทางชีวิตของศิษย์ เป็นผู้ที่ใช้ทั้งความรู้ ความสามารถ หัวใจ และความเมตตา สั่งสอน ถ่ายทอด และหล่อหลอมลูกศิษย์ให้เติบโต เป็นคนดี คนเก่ง และคนที่มีคุณภาพ
He not only teach us knowledge from books, but also important lessons about life, kindness, discipline, and responsibility. On behalf of all the students, I would like to say Thank you. Thank you for your patience, your understanding, and your endless dedication to helping us become better people. We offer these flowers and garlands as symbol of our respect and appreciation. Although they are small, they come from our hearts. We promise to be good students, to study hard, behave well, and always respect our teacher. Thank you, and happy Wai Kru Day.
ปัจเจปราจาริยาโห ติ คุณุตตรัง นุสังสตา ข้าขอประนดน้อมสักการ บุรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวาน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ข้าและประเทศไทยเถิด ปัญญาวุฒิง กะเร เต เต ทินโน วาเทง นามา มิหัง ยาแพรกเปรียบดังความอดทนต่อผู้เหยียบย่ำตน ผจญกับปัญหา สิ่งขอยึด เป็นแนวทางไว้บูชา เพื่อเตือนตนให้รู้ว่าต้องมีศรัทธาและอด ข้าวตอกสัญลักษณ์ความแตกฉาน จะคิดการอ่านเขียนเพียรศึกษา ทั้งฉลาดฟุ้งเฟืองเรื่องปัญญา ไขปัญหานานาได้อย่างครู พระคุณครูยิ่งใหญ่เหลือกำหนด สิทธิคงทดแทนไม่หมด จดจำไว้ตรึงตรา ขออภิวันทาเทิดพระคุณครู ตลอดกาล ปัญญาวุฒิ กะเร เต เต ทินโน วาเท นะมามิหัง